อ่ะคุณตั๊กก็จะเอาใบมะกรูดกับพริกนะคะ ลงทอดเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อพอหมูใกล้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 ๆจะ เสียงเอะอะนี่ตรงกลางบ้านเขามีโต๊ะโต๊ะพูฮะโอ้ย พริกแตก โอ้ย
ค่ะ
อ่าครูตั๊ก เข้าไปในครัวแล้วครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวนี่ที่หันหลังนี่คนนี้ไม่ใช่ครูตั๊กนะส่องส่องเนี่ยนี่คุณแพรวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาทำความรู้จัก <laughs> ครูตั๊กเข้าครัวอ่ะให้โอกาสไปแต่งหน้าก่อนพี่โดสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเราอยู่กันที่ หัวหินนะครับพูลวิลล่าที่หัวหิน ก็แนะนำสถานที่ไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะ ตามที่บอกกล่าวเล่าสิทธิ์กันว่าเดี๋ยวครูตั๊กจะมาทำเมนูใช่ไหมครับ
อืม
อ่าครูตั๊ก
อ่า คุณตั๊กกำลังหั่นหมูเป็น ชิ้นๆนะคะ เอาชอบแบบไหนก็แล้วแต่คุณตั๊กชอบ หั่นแบบนี้นะคะ แล่ๆเป็นแบบชิ้นขนาดเนี้ย เพื่อทอดมันจะได้ สุกง่ายๆนะคะ อ่าคุณตั๊กก็จะมาหมักหมูนะคะ
เดี๋ยว ครับ
อ่าเนี่ยโอเค
หมูทอดเบียร์
หมูทอดเบียร์นะคะ
อ่าแล้วก็ในในคลิปนี้ผมนี่ด้วยนะฮะเพื่อนๆได้รับการ อ่า บอกให้มาลองชิม นี่ครับจากร้านส้มตำป๊อกป๊อกนะฮะ ส้มตำป๊อกป๊อกที่ เคยพาเพื่อนๆไปแล้วก็ ใครที่เป็น เอฟ ซี โดโด้พาเที่ยวเนี่ยเข้าไปบอกว่า เอฟ ซี โดโด้พาเที่ยวเขาลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส้มตำป๊อกป๊อกเขาส่งนี้มาให้ชิมฮะ หมูแดดเดียวเลดี้อูดอ่าส่งมาให้ชิมเขาบอกว่า นำน้ำมันลงกระทะตั้งไฟกลางใส่เนื้อหมูทอดสุก หรือหม้ออบลมร้อนก็ได้นี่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  อ่าเขาหมักมาแล้วนะเห็นมีใบ
หมูทอดเบียร์ค่ะวันนี้จัดไป
ใบ มะกรูดมาเรียบร้อยอ่ะ
อะ ดูอะไร
เดี๋ยวมาดูกันมาชิมกันนะฮะเดี๋ยวครูตั๊กกำลังไปตามเครื่องปรุงอยู่
อ่าเนี่ยวันนี้จัด อ่ะคุณตั๊กก็จะเริ่มหมักหมูแล้วนะคะ หมักหมูไม่มีอะไรมาก มีน้ำปลากับพริกไทยกับเบียร์นะคะ มีสามอย่าง อ่ะคุณตั๊กก็จะใส่นี่ก่อนค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำปลายี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะคะ ตามสบายนะคะ ชอบยี่ห้อไหนก็ใส่ยี่ห้อนั้น อ่า น้ำปลาคุณตั๊กใส่ หนึ่งช้อน สองช้อนครึ่งนะคะ ต่อไปพริกไทยค่ะ ใส่มากใส่น้อยก็ตามสะดวกนะคะ คุณตั๊กล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ล้างเมื่อกี้เนี่ย คุณตั๊กก็จะ คลุกหมูนะคะ หมักหมูพริกไทยกับน้ำปลาแค่นั้นละค่ะ หอมมากค่ะ
อ่านี่นี่นี่ตั้งตั้งโชว์ไว้หน่อย อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะฮะ แต่เดี๋ยวจะทอดด้วย ได้รับการสนับสนุนจากร้านส้มตำป๊อกป๊อกฮะ เดลี่อูดเนี่ย ถ้าใครสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อตามหมายเลขนี้เลยนะครับ หรือไปที่ร้านส้มตำป๊อกป๊อกก็ได้นะฮะ
อ่าเสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะใส่เบียร์นะคะ แล้วก็จะหมักไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
อืม
นะคะ
หมักนี้เลย
อืมหมักเลย เดี๋ยวเมาเบียร์แน่คืนนี้
มันมันหอมหอมยังไงอ่ะ มันมีกลิ่นน้ำปลา
มันหอม อ่า น้ำปลาแล้วก็พริกไทยมันก็จะหอม
อ๋อ แต่มันฟู่สู้ซ่าดีนะ
อืม หมักนะคะ นะคะ หอมค่ะ หอมหอม
อื ม
เป็นกับแก้มนะคะ ทานกับส้มตำอะไรข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ อืม โอเคค่ะ
ครึ่งชั่วโมงเนาะ
ครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่คุณตั๊กอย่ามาทอดนะคะ คุณตั๊กเอาแช่ตู้เย็นกันนะคะ นะคะ แช่ตู้เย็น นะคะแช่ตู้เย็น เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะมาหั่นไอ้นี่ค่ะ ไอ้คุณตั๊กก็จะมี พริกขี้หนูนะคะ ลงไปทอด คุณตั๊กก็ไม่เอาไอ้
ก้าน
นี่ค่ะก้านมันออกนะคะ คุณตั๊กก็จะทอดไปในแบบก้านนะ ก้านมันจะหอมนะคะ ก้านพริกขี้หนูนะคะ คุณตั๊กก็จะเอาไปไปทอดเลยค่ะ
อ๋อ ทั้งก้านเลยเนาะ
ทั้งก้านเลยค่ะ มันจะอร่อย
เพราะมันหอมเหรอ
มันหอมค่ะ
เออ
เนี่ยเคล็ดลับ
มีหน้าเคยเห็นบางร้านเวลาไปทาน ผัดกะเพราอ่ะเขาตำทั้งก้านเขาบอกหอม
อืม นะมันหอมค่ะ คุณตั๊กก็จะ
เพื่อนๆก็ลองดูนะฮะ
แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมคุณตั๊กก็จะ โขลกนะคะ เพื่อที่จะเอาไปลงไปทอด ไอ้โรยหน้านะคะ สุดท้ายเลย
อืม
นะคะ นี่ค่ะ กระเทียมคุณตั๊กไอ้ พริกขี้หนูทอดลงไปมันจะหอมเลยค่ะ พริกขี้หนูไม่ต้องทอดให้ไอ้ให้สุกนะคะ ทอดให้พอเคี้ยวแบบกรุบๆนะคะ เป็นโรยโรยหน้าแค่นี้พอนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ตั๊กก็จะโขลกกระเทียม แล้วก็ทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะ
อืม ระหว่างรอหมักหมูเนาะ
อืมแต่พอ
มาครับ มีครูตั๊กมีคุณยุ้ยส้มตำต้องมา
อืม
ใช่ไหม โอ้แต่นี้ไม่ได้ตำส้มตำนี่ตำกระเทียมใช่ไหม
ตำกระเทียมรอคุณตั๊ก
เมนูเมนูอะไรทอด
เธอเอาถ้วยเดี๋ยวถ้วยชามมันใหญ่นั่นน่ะ มันน่าจะใส่ได้ดีกว่านะ ประหยัดพื้นที่ด้วย
นี่คุณตู่ซื้อมาแน่เลยแอบไปซื้อตอนไหนเนี่ย
เดินผ่านมาพอดีเจอ
นี่ครับตามสูตรคุณตั๊กล้างแล้วก็แช่ด้วยอะไรนะ
น้ำส้มสายชูค่ะ
น้ำส้มสายชู
ล้างหลายๆน้ำสี่ห้าน้ำนะคะผักที่เราซื้อมา
ก็ผักซื้อมาจากตลาดฮะ คลิปก่อนหน้านี้ฮะเพื่อนๆ
ก็ต้องล้างให้สะอาด
อ่านี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ไดลี่ หมูแดดเดียวเดลี่อูด นี่ เดี๋ยวทอดให้ชิมฮะเพื่อนๆ
ล้างไป ล้างอยู่นะเนี่ย
โอ้ผักกินส้มตำแน่นอนเลยเนี้ย
อ่าผักกันจ่องบ้านเฮา
โอ้แต่แต่ตลาดนี่เขาผักดีนะใช่ไหมผักสดเนาะ
ผักชาวบ้านค่ะ
ผักชาวบ้าน น่าจะปลอดสารปลอดอะไร
อืมผักชาวบ้านเยอะแยะ
ไอไอไอท่อนท่อนนี้เขาเรียกอะไรนะคุณเนี่ยที่คุณจับอยู่เนี่ยอะไรนะ
ผักกันจอง
อ่ากันจอง แก้มส้มตำเนอะกรอบกล้วมกล้วมกล้วมเลยอ่ะ
อ่า
อ่าหมูทอดเบียร์ใช่ไหม
ค่ะ
ได้ที่แล้วนะหมักมากกว่าชั่วโมงด้วยซ้ำไป
ค่ะคุณตั๊กก็จะอันนี้กันนะคะเอา
แต่เดี๋ยว
น้ำมันออกก่อนแล้วก็จะใส่แป้งทอดกรอบนะคะ
อืม ไหนขอดูหน่อยสิหน้าตาเป็นไงพอหมักกับเบียร์
เอาเอาน้ำเบียร์มันออกก่อนค่ะ
โอ้มันสีสวยแต่เสียดายที่เทไปเมื่อกี้เนี่ย อืม คุณแพรวมาดู หมูอะไรนะ หมูทอดเบียร์ เบียร์
หมูทอดเบียร์
อ่าน้ำมันเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังจากนี้ปุ๊บเราจะไปทอดหมูแดดเดียวที่
ไม่ใช่ทอดไข่ด้วยทอดไข่
ร้าน อาทอดไข่ อ่า เดี๋ยวก็จะเป็น เอาไปประชันฮะ
คุณตั๊กก็จะใส่แป้งทอดกรอบหน่อยนะคะสักประมาณสักสองช้อน
แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้
อ่ายี่ห้ออะไรก็ได้แต่คุณตั๊กลืมมาที่บ้านนะคะ ของร้านเคฟทองนะคะ มาแบบรีบๆก็ไม่ได้เตรียมอะไรมามาก
มาแบบเที่ยวไปไม่กลับบ้านฮะเจอวัตถุดิบอะไรก็ไปหาเอาข้างหน้า เตรียมเครื่องปรุงเตรียมอุปกรณ์มา
ใส่นิดนึง
แต่ว่าที่นี่ดีหน่อยเรามาพูลวิลล่าเขามี
ทุกอย่าง
ถ้วยชามรามไหเตาแก๊สอะไรให้นะฮะ แล้วก็ไปตลาดแล้วก็ ซื้อ เครื่องปรุงวัตถุดิบมาเท่านั้นเอง เอาร้อนมากร้อนน้อยตั้งกระทะไว้
ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะน้ำมันร้อนแล้วก็ไปทอดไฟกลางค่ะ
อ่า
ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็หรี่แก๊สไปกลางๆ กลางไปหาอ่อนนะคะ เวลาทอดนะคะ หมูทอดเบียร์คุณตั๊กก็จะลงกระทะแล้วนะ หอมเลย
อืมมันน่าจะนุ่มเนอะ
อ่านุ่ม
มันจะเป็นยังไงคุณนุ่ม
นุ่มๆกรอบ
นุ่มๆกรอบกรอบกรอบนอกนุ่มในอย่างนั้นใช่ไหม
ๆใช่กรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ แล้วกินกับน้ำจิ้มอะไร
จิ้มแจ่วค่ะ
น้ำจิ้มแจ่วสุดยอด
น้ำจิ้มไอ้ไก่นั่นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ
อืม
อันนี้คุณตั๊กก็จะหรี่ไฟหน่อยนะคะเพื่อให้มัน
อ่า
อ่าโอเคค่ะ
ไฟ
กลางไปหาอ่อนนะคะ ปิดกระทะเลยนะคะ หมูคุณตั๊กจะไม่
ติดไม่ติดก็อยู่ที่เครื่องครัวเขาแล้วฮะแต่ว่า คุณตั๊กเขามีเทคนิคคือตั้งตั้งกระทะ
กระทะให้ร้อนค่ะ
กระทะเปล่าๆเนี่ยให้ร้อนก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อย แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำมัน
หอมหอม
ด้านหลังครูตั๊กเออหอมหอมไม่กลิ่นเบียร์ขึ้นมานะ หอมหอมหอม
นี่ให้รางวัลอะไรเนี่ย
ให้รางวัลเดี๋ยวจะ ซื้อ
อะไรให้
เอ่อชุดที่เอวลอยกว่านี้ให้
เป็นคุณครูค่ะ หอมมากค่ะ
เออหอมมันมีกลิ่น กลิ่นของเบียร์ขึ้นมาทันทีทันใดฮะ แต่นี่ก็ครูตั๊กก็หมักนานนะเนี่ยเนาะ
ประมาณได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
หมักนาน
ก็เราไปตลาด
ชั่วโมงกว่าๆเออหมักแล้วก็ไปตลาดนะ คุณตูได้กลิ่นไหม มาใกล้ๆนี้ได้กลิ่นไหม
ลุงตู่เขาไปไหนชื่อเมื่อวานเขาได้
กินกูตั๊กไม่อาบน้ำ
<laughs>
อะไรเลยลุงตู่เลยนะ
มีหน้าแมงวันบินใช่ไหม
เขาหอมซ้ายหอมขวาอยู่ หอมซ้ายหอมขวาทุกวัน
แล้ววันอาทิตย์ครูตั๊กเข้าเวรเหรอครับ
คือพ่อเวรเมื่อวานสุดท้าย
รู้ไหมครับไปไหนมา
ไปโลดสิไปใส่กับไปไม่ว่ากันหรอกคุณป้าน ไปใส่มา ไปโลดสิไปใส่อ่ะ ยังมีหน้ามากินข้าวกับเขา
หืม
<laughs> ไปไหนมายังมากินข้าวกับเขาเลย ยังมีหน้ามากินข้าวที่บ้านอีกนะ ใช้ได้เหรอเนี่ย ยังจะไม่เมียทำกับข้าวให้กินอีก
หมดไปหลายพันเลยอะ
เดี๋ยวเอามั่งนะฉันเอามั่งนะ
ตุ้มหูนี่เบาไปนะ ต้องถ่วงอีกใจ มันมีเศษเศษออกมาอะไรหมักอะไรน้ำเบียร์น้ำเศษเศษนี่คืออะไร
เศษนี้ก็คือไอ้แป้งนะคะ
อ๋อใช่ใช่ แต่มันไม่ได้มีกระเทียมอะไรเนาะ
ไอ้มีกระเทียมกระเทียมจะโรยหน้าสุดท้ายเลย
อื
กระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูนี่ไงคะเนี่ยที่เตรียมไว้นะคะ
ม อ๋อโอเค ยังมีอีกหลายขั้นตอน
ไม่ง่ายๆไม่ยาก
คุณตูคอแห้ง คือถ้าคลิปมีกลิ่นเนี่ยเพื่อนๆครับมันมีกลิ่น ที่เราหมักไว้เนี่ยขึ้นมาเลยฮะ ฟุ้งขึ้นมาเลย นี่ขนาดยังไม่ได้ชิมนะกลิ่นยังขนาดนี้นะแต่เดี๋ยว ถ้าเข้าปากไปน่าจะหอมกลุ่นขึ้นมา ไปได้ไหม
ได้ดิ
เอาประมาณไหนเนี่ย
นิดนึง
กรอบนอกนุ่มในเนาะ
อ่าคุณตั๊กก็เอาจะได้เรียบร้อยเลยนะคะ หมูของครูนะคะ หมูทอดเบียร์ค่ะ
อืมประมาณนี้เลย
ประมาณนี้ค่ะ
สีสันสวยงามครับ
อ่าโอเค ต่อไป ก็จะทอดอันที่สองนะคะ ทอดให้หมดเลย หอมมากเลย จานนะคะ หมูทอดเบียร์โอ้น่าทานสวยงามค่ะ
ก้างเป็นพริกนะฮะเนี่ยพริกพริกพร้อมก้าน
ที่พร้อมก้านมันนะคะ
ใบมะกรูด เดี๋ยวเราจะโรยลงไปตรงนี้ครับกระเทียมด้วยเนาะ
ค่ะคุณตั๊กก็จะเอาใบมะกรูดกับพริกนะคะลงทอด
อ๋อ อ๋อพอหมูใกล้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 ๆจะ เสียงเอะอะนี่ตรงกลางบ้านเขามีโต๊ะโต๊ะพูฮะโอ้ย พริกแตก โอ้ย
ปิดแก๊สก่อนแล้วปิดแก๊สให้หน่อยปิดปิดแก๊สให้หน่อย พอแล้วค่ะ
เอาแค่นี้เหรอ อ๋อไม่ต้องไม่ต้องมากใช่ไหม
อืม
อ่าแค่นี้สุกคือให้ ทันหมูสุก
ใช่
อ๋อ ที่จริงถ้าอย่างเงี้ยดับไฟแล้วก็โยนใส่ก็ได้ใช่ไหม อืม
เห็นว่าสุกเรียบร้อยแล้วค่ะหมู
ครับ
ทอดเบียร์เรานะคะ
หมูทอดเบียร์หน้าตาจะเป็นแบบนี้
กลิ่นพริกอะ
กลิ่นพริกมันฟุ้งขึ้นนะครูตั๊ก
โอ้ยนะ
จานแก้วจานอยู่ไหนอะ
นี่
หอมมากเลยค่ะต่อไป
หอมด้วยหอมด้วย
ต่อไปคุณตั๊กจะทำกระเทียมเจียวนะคะ
อ่ากระเทียมยังมีกระเทียมที่ต้องโรยหน้าอีกทีนึง
โรยหน้า
เปิดไฟเนาะ เปิดยังเดี๋ยวค่อยเปิด กระเทียมเยอะๆเลยเหรอ
อืม
รู้ว่าเราชอบ ผมเปิดไฟให้ก่อนอ่าเปิด
บอกไม่มันเดี๋ยวมันไหม้ก่อนทุกคน
อ่าเบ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 า
เอาไฟ ไฟอ่อน
อ่อนสุดละ อ่อนสุดละ กระเทียมก็ใกล้แล้วนะครับ เหลืองสวยเจียวขึ้นได้เลยเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ
อ่าโอเค
อืม
อ่า จะได้ไม่มีตะแกรงอันเล็กๆนะ
ครัวครัวชาวบ้านก็จะอย่างนี้นะครับ
กระเทียม อืมแต่ตะแกรงไอ้กระเทียมก็โขลกละเอียดเกินนะ
ก็เพื่อนๆจะทำตามก็กระเทียมไม่ต้องละเอียดขนาดนี้
ไม่ละเอียดละเอียดมากให้คนอื่นทำให้กระเทียมมันก็เลยลืมบอกเข้าไปค่ะ อืมโอเค
เรียบร้อย
หมูทอดเบียร์คุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
มาแล้วครับ ไหนโชว์ถุงหน่อยสิ อะไรนะอูดอะไรนะ หมูแดดเดียวเดลี่อูดเอาถ้วยมาใส่
โอ้หอมจัง
ตัดครับ เดี๋ยวเราจะทอดต่อจากกระทะนี้เลย ดูสิ เขาหมักมาแล้วเนาะ
อืมใส่ใบมะกรูด
ใบมะกงใบมะกรูดเรียบร้อยก็ทอดไปพร้อมกันเลยครับ ตัดถุงปุ๊บทอดได้เลย ไม่ต้องปรุงไม่ต้องละเอ่อไม่ต้องปรุงไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรเขาปรุงมาเรียบร้อย พร้อมทอด ไหนดูข้างหลังสิดูดูด้านหลังอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย มีรสชาติเรียบร้อยใบมะกรูดเปิดถุงมาหอม ให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งก็จะแคปหน้าจอไปสั่ง นี่ครับ นั่นก็ สนใจก็ติดต่อไปนะครับ นี่ก็อาศัยผลพลอยได้จากน้ำมันที่ทอด คุณตั๊ก
ทอดไข่
เลยนะ
ทอดไข่ต้ม
ไข่ต้มทอด เอาพอนุ่มๆคนพอนุ่มๆแต่หอมฮะหอมกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ พอดีมีคนชิมหลายคนก็เลยเอามาวันนี้ฮะ ให้มาหลายวันแล้ว เพิ่งได้จังหวะ นี่ ใช้ได้ยังคุณเนี่ย <laughs> ครับ อ๋อมาเปิดไฟ ใช้ได้ยัง ได้แล้วไม่ไม่ต้องกรอบมาก ปิดไฟยัง อ่ะปิดแล้วนะ ปิดปึ๊บ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวมีคนชิมเยอะ หอมใช้ได้หอมใช้ได้
อะไรเดี๋ยวไม่ไม่ต้องเอาผม
อ่ะคุณตั๊กดูหน่อย นี่ครับ หมูแดดเดียวของทางร้าน ส้มตำป๊อกป๊อก
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องกินลูกไหน
นี่ครับ อ่าเอามาประชันกันไปชิมหาคนชิมก่อน
ครับนี่คืออะไรครับ
อ่า อันนี้หมูทอดเบียร์
หมูหมูทอดเบียร์ค่ะ
หมูทอดเบียร์
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
<laughs> นี่นี่สาวๆเขาเล่นเสียง
ขออนุญาตครับขออนุญาตชิมก่อนนะ
เนี่ยฮะ
โอ้พี่
อ่า
แผนแล้วเราผิดสูตรเราเรียน
เล่นไปชิมไปเลยครับน้ำมะตูมก็พร้อมแล้ว
แสดงว่ามันต้อง
กลิ่นเฮีย
มาบริเวณเนี้ยเนาะ
ตรงเนี้ยมันจะมาด้วยกลิ่น
ใช่
ผมว่ามันก็หอม กระเทียมเจียวใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
แล้วเบียร์นี่เบียร์
เบียร์หมักหมักหมูหมักไปชั่วโมง หมักก่อนที่ผมจะไปตลาดนะฮะ
นุ่มไหมคะ
ก็นุ่มนะอาจารย์
อืม
อาจารย์คะเราเราตอนหมักเบียร์ได้ได้ชิมเบียร์ก่อนเปล่าว่าเขาเบียร์มันเย็นหรือเปล่า
<laughs> เบียร์แช่เย็นๆแล้วมาหมัก
อ่า
อ่าต้องให้คุณตั๊กชิมก่อนด้วย
โอเคไหมคะ
คุณยุ้ยมา
นะว่าเบียร์เย็น
อ่า นี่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 
คุณยุ้ยมา คุณยุ้ยมา
ก็รอชิมเลยหนูไม่ได้ทำ
อืม
ยังไงยุ้ย
นุ่มนะ
นุ่มเนาะ กลิ่นน่ะกลิ่นน่ะ
นุ่มไหม หอมไหมยุ้ยต้องกินกับนี้นี่ใบมะ
โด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 มา
แปลกๆเราไม่เคย
ใบ
ชิมเร็ว
กิน
มะกรูด ใบมะกรูดนี่
โดโดมา
แล้วก็นี่
โดมา
นี่ยุ้ย อ่า <laughs> อ่าพี่โด อ่า
หมดเม็ดเลยนะอาจารย์
อ่าอ่า
อืมเป็นไง
หอมนะ
มันมันลงไปคั่วกับน้ำมันที่ทอดหมู
อ่ามาแล้ว
ไม่เคยกินสูตรนี้เลยค่ะ
ใช่ไหม
มันก็คงจะมีกลิ่นเบียร์แบบ
ใช่ใช่
หมูก็เลยแบบ
แต่ไม่ควรทำบ่อยเสียดายเบียร์
อาจารย์ไม่เป็นไรลองชิมก่อน อีกครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวขอชิมสองอันเลยนะ
เอาเลย
อืม มันมีกลิ่นแปลกๆแบบที่ไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน
อืม
แต่หมูนุ่มกรอบนอกนุ่มใน ขออนุญาตทาน
อ่า
หมูหมู
เข้ากัน
หมูหมู
อร่อยอร่อย
ครับนี่ฮะเดี๋ยวก็จะปล่อยเอาไว้ให้ นี่หนุ่มๆสาวๆเขาชิมกันครับ แดดเดียวแดดเดียวอันนี้เดี๋ยวผมเชิญนักชิมกิติมศักดิ์ฮะ ใครสนใจหมูแดดเดียว อะไรนะ Daily Ood Ood Delivery Delivery Ood ก็สรุปง่ายๆว่าหาซื้ออ่ะคุณตูชิม เขาหมักมาเรียบร้อยเรียกว่าแกะถุงปุ๊บชิมปั๊บได้เลยครับ เป็นไง
อร่อยครับเหมาะสำหรับกินข้าวเหนียวอะ
กินกับข้าวเหนียวเนอะ
ไม่แข็งนุ่ม
ใช่ใช่
อืม มันมีกลิ่นกลิ่นของ
ใบมะกรูด
กลิ่นที่หมักด้วยอ่ะ
อ่าคือเขาหมักมาเรียบร้อยเลยอ่ะ
คือหอม หอม
เพราะนั้นมันง่ายตรงนี้ว่าแกะปุ๊บทอดปั๊บเหมาะกับการที่มาเดินทางแบบเนี้ย
แพ็คแพ็คละเท่าไหร่ครับเป็นโลหรือ
ไม่รู้เขาให้มาชิมเขาบอกช่วยชิมช่วยเอ่อวิพากษ์วิจารณ์หน่อยใครสนใจก็เนี่ยฮะข้อมูลที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆดูอยู่เนี่ย
อืม
ก็สั่งซื้อได้หรือว่าไปที่ร้านส้มตำป๊อกป๊อกกันนะครับเพื่อนๆครับ
นุ่ม นุ่มครับนุ่ม
เนาะ คุณตู่กินกับน้ำมะตูมนี่เหมาะ
อืม
เหมาะไหม
ตอนนี้น่าจะอิ่มแล้วเนี่ย
แซ่บบ่
สี่ตัวเองเหรอ
อร่อยครับผ่านผ่านผ่าน
ครับ ครับ เชิญ นักชิมกิติมศักดิ์มาละ นี่ หมูแดดเดียวของร้านส้มตำป๊อกป๊อกโดหมูแดดเดียวไหม ชิมสิ อือหือเป็นไงอร่อยไหมครับ
นะครับ
หมูแดดเดียว โดครับ แดดร่มลมตกฮะมานั่งชิมอยู่ ริมสระริมสระริมสระครับเราละย้ายจากด้านในฮะมาเพราะว่าบ้านเป็นพูลวิลล่าก็
เดี๋ยวผมพูดกับที่ถ่ายอะเอายัง
มา <laughs> ให้มีบรรยากาศอยู่ริมน้ำ
เอายัง
เฮียกับคุณตู่หนุ่มๆเขาเล่นกัน โอ้ เอาแล้วแล้วตรงนั้นมันตื้นเหรอเฮีย ตรงนู้นมันตื้นนะฮะหรือว่ามี
ไม่ตื้น นี่ร้อยยี่สิบนี่เมตรสี่สิบนี่เมตรยี่สิบเองอาจารย์
อ๋อ
เนี่ยมันก็ตื้นลงไปเรื่อยๆเนี่ยแค่นี้
อ๋อตรงนี้ลึกสุดตรงนี้ลึกสุด
เนี่ยสบาย ใช่ร้อยเมตรสี่สิบ
เอ้าไม่ไม่นั่นน่ะนั่นน่ะนี่ไงสไลด์
เดี๋ยวให้ตู่ตู่ตู่
นี่ครับบรรยากาศ เล่นน้ำในสระของเรา
มาแล้วต้องมาแล้วต้องใช้ให้คุ้มใช่ไหม